chatgpt นี่ก็เบลอเรื่องภาษีมากนะคะ คนเขามีสิทธิ์หักค่าใช้จ่ายได้ตั้ง 500,000 ดันบอกว่าเหลือแค่แสนเดียว คนเขาไม่ต้องจ่าย VAT ก็บอกให้เขาจ่ายเป็นแสน คุณลองดูนะ ถ้าคุณจะให้ chatgpt ดูแลภาษีคุณ คุณต้องดูคลิปนี้ค่ะ มาเทียบกันช็อตต่อช็อตค่ะ ผิดตรงไหน พังตรงไหน แนนลองถาม chatgpt ว่าอาชีพที่ปรึกษากฎหมายและอาชีพทนายความที่ว่าความอยู่ในศาลนั้นสองอาชีพนี้เสียภาษีเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร แชทบอกว่าไม่เหมือนกัน โดยจัดกลุ่มให้ทนายความที่ว่าความอยู่ในศาลนั้นเสียภาษีแบบวิชาชีพอิสระ ในขณะที่ทนายความให้เสียภาษีแบบผู้ให้บริการทั่วๆไป
chatgpt ดันตอบว่าไม่เหมือนกัน โดยจัดกลุ่มให้ทนายความที่ว่าความอยู่ในศาลนั้นเสียภาษีแบบวิชาชีพอิสระ ในขณะที่ที่ปรึกษากฎหมายให้อยู่ในกลุ่มของที่ปรึกษาทั่วๆไป แต่คำตอบที่ถูกต้องคือมันเหมือนกันค่ะ เนื่องจากว่าเป็นวิชาชีพที่ใช้ความรู้ทางด้านกฎหมาย ทั้งนี้อ้างอิงตามมาตรา 40 วงเล็บ 6 แห่งประมวลรัษฎากร รวมถึงคำพิพากษาฎีกาที่ 8214/2549 ค่ะ
การจัดกลุ่มรายได้ที่ถูกต้องนั้นจะมีผลกับการหักค่าใช้จ่ายค่ะ กล่าวคือหากเป็นวิชาชีพอิสระสามารถหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาสูงสุดได้ถึง 30% และไม่มีเพดาน สมมุติว่ามีรายได้ที่ 1.8 ล้าน 30% ก็ประมาณที่ 540,000 มันแปลว่าสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ถึง 540,000 เลยทีเดียว แต่เมื่อ chatgpt จัดกลุ่มให้ที่ปรึกษากฎหมายอยู่ในกลุ่มการให้บริการโดยทั่วไป ซึ่งค่าใช้จ่ายถูกกำหนดเพดานให้ไม่เกิน 100,000 บาทเท่านั้น มันก็ทำให้คนที่เชื่อขาดทุนไปถึง 400,000 บาท นั่นแปลว่าแชทกำลังทำให้เราเสียภาษีแพงขึ้นไปแล้วหนึ่ง ความบ้งที่ 2 คือบอกตัวเลขหักเหมาจ่ายก็ผิด สิ่งที่บอกคือ 60% แต่สิ่งที่ถูกคือ 30% จ้ะ ซึ่งถ้าคุณยื่นตาม chatgpt นั่นแปลว่าคุณยื่นภาษีให้กรมสรรพากรขาดไปค่ะ สมมุติว่าคุณยื่นขาดไป 100,000 ถ้ากรมสรรพากรมาเจอทีหลัง คุณอาจจะต้องจ่ายเขาถึง 300,000 บาท ความบ้งข้อที่ 3 คือทนายความเขาได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มตามมาตรา 81 แต่แชทก็บอกให้เขาไปจด VAT สมมุติว่าเขามีรายได้ประมาณล้านแปด นั่นแปลว่าแชทบอกให้เขาต้องจ่ายภาษีถึง 128,000 บาท นี่ chatGPT 5 นะ เปิดตัววันนี้ใช้ได้วันนี้ก็ทำเรื่องวันนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ อย่าเพิ่งขำไปนะคะ ว่าแต่ว่าคุณและทีมที่ดูแลบัญชีภาษีของคุณน่ะทำภาษีตามแชทหรือเปล่า เขาให้แชทช่วยหรือเปล่า